ออกมันยังไม่ยอมออกมันไป็นรส,สมัครอะไรมันหน้าด้านนักไอ้นี่นะมันอะไรหน้าด้านอย่างนั้นเนี่ยเอาคนหน้าด้านนี้อยู่เป็นนายกมันเป็นมาต้นแหลกเหียวหมดแล้วกฆ่าไปอีกเนื้อมันจะมาเป็นไปเพื่ออะไรแต่ย้ำให้แหลกหมดทั้งสามพระองค์ชาติศาสนาพระศาสนาเหนือเราพูดอย่างนั้นเนี่ยเพราะกระเทือนใจมากถึงจะเป็นนายกมนานี่แล้วก็ว่านายกนั่นเป็นวันนี้ถัดๆกันมากนี่นหะ เราก็ว่าคนนั้นเก่งทางเปรตทางผีทางยักษ์ทางมารทุกอย่างเอาคนอื่นมาพูดแต่กแก้อนี่ฝ้านี้เป็นมหายักษ์ขึ้นมาอีกโอ้ยหมดข้าหลวงตบวาบัวเดี๋ยวมันยังจะมาพูดอะไรเมืองอุดรจะทราบกันหรือเปล่าว่าทักษิณน่ะธินวัฒน์มันเหลวแหลกแบบนี้เขาขับแล้วจากนายกแล้วมันเอาจะสมัครเป็นนายกขึ้นมาอย่เนี่มาเอาชื่อเสียงเมืองอุดรเราเนี่นะ อืมเอาหลวงตาบัวเป็นหัวหน้าเราก็ไม่ทราบด้วยแหละอืมแต่มาเป็นอย่างนี้ฟังที่เมืองอุดรเราเป็นยังไงเขาถาบแข่งกันทั้งบ้านต้องเบืองเมืองอุดรเราเป็นยังไงพี่นาไม่มีหูมีตาไหมฟังไหมพี่นาสิใครเป็นทักษิณนี่จะเป็นลูกศิลป์หลวงตาบัวจะเป็นลูกศิล์ใครเดี๋ยวมันจะมากรามัจะมาดีอ่ัวมืองตาบัวรัง เมืองอุดรเราอยู่คนทั้งทั้งเมืองคือว่าไงมั้งระย่างพวกนี้นะมันมาจะมาหาเสียงอะไรเสียงยักษ์เสียงผีก็อยู่กันหมดเป็ดสีกินบ้านกินเมืองก็อยู่กันหมดแล้วจะเอามันไปจะเกลี้ยงมันไปกินอะไรอีกมันจริงจะไม่มีเหลือแล้วลหรือยังเหลืออยู่เมืองอุดรยังไม่หมดที่ยังไม่หมดเหลือแล้วจะเอาเมืองอุดรไปกินอีกงั้นเหรอ แล้วก็อยากถามชาวเมืงองอุดรเราเป็นยังไงบ้างวะอืมทั่วประเทศไทยนั่นแหละชาติกันทั่วหน้านี่เป็นภาษา,ษาธรรมเราพูดอย่างคงไปคงมาเรายกขึ้นไปเพื่อจะ <c oughs> อุ้มชาติบ้านเมืองเราไม่ลืมนะเราช่วยยกเพราะเห็นแต่ชาติศาสนาพระมหากาษาัตริย์กำลังจะจมลง <c oughs> ในทะเลแห่งความร่มจมเราอยู่ก็ได้ถึงขนาดล้างโกลกเราออกเพื่อชาติบ้านเมืองมัน ก็เห็นว่าคนนี้เราดูคนผิดไปเราดูฐานะการเงินการทองคนนี้เป็นคนมีเงินมีทองฐานะไม่ยากตนบ้างมีสี่สุดอยากว่าประเทศไทยนี้ก็คือคนนี้เป็นคนหนึ่งอืมตระกูลชินวัฒน์นี่เป็นตระกูลหนึ่งที่ตระกูลบ้างมีที่สุดจะได้ช่วยชาติบ้านเมืองให้สงบร่มเย็นขึ้นไปไม่เหมือนพวกโหดพวกหิวพวกกินบ้านกินเมืองกินมาตลาดซึ้ตักซึ้ปลากินคนจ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  อยากคนนี้เป็นผู้รือจับรือปลอดประชาชนขึ้นมาเพราะมันมงมีสมบูรณ์แล้วจะไม่ควรบ้าควรเดินปนินจับปินปลอดประชาชนแล้วไม่ลกลับมาเลยเป็นมหายักษ์ให้เห็นต่อหน้าต่อตาเนี่ยนี่เขาขับไล่ออกจากนายกมันไม่ยอมบอกมันหน้าด้านที่สุดนี่จะมาประกาศหาเสียงที่เมืองอุดอรอยยงจักบ,บัวก็อยู่เมืองอุดอรแล้วหลวงจับบัวก็เป็นอาจารย์ของคนคนนี้ด้วยเหรอ แล้วพี่นาพี่พี่น้องทั้งหลายฟังให้ดีนะที่ภาษาธรรมเราพูดอย่างกองไปกองมาจเจ้าคนประเทศนี่หลือขึ้นของบ้านของเมืองกับปลอดประชาชนมันจะไม่มีเหลืออยู่แล้วเวลานี้จะเอามากินอะไรอีกอืมจะกินไอยย้ยางไอ้บุกี้มันจะกินไม่ได้เราเข้าคลองมาอยู่นี่มากหายกหัวแตกมากมากินไอยย้ยองไอ้บุกี้เราอืมนี่นเล่ขนาดนั้นแล้วยังจะมาประกาศหน้าบ้านที่สุดเลย ตัวแตบแตบตัวนี้เนี่ยนาด้านที่สุดเป็นตั้งแต่เป็นนายกมาเราก็ไม่เห็นนายกที่ปิ้นป้อนหลอกลวงต้มจุนทุกแบบทุกฉบับเหมือนนายกคนนี้มันเอามาจากเมืองผีหรือเมืองไหนก็ไม่รู้มาเป็นนายกนี่นะเราก็ไม่รู้เราก็ดู้ว่าเป็นคนเราก็ยกขึ้นห้เป็นนายกเราไม่ทรา <S <S บว่ามันเป็นจนยักษ์เป็นผีนี่แล้วเป็นไงบัดี้จะมาพูดบาอุดรชาวอุดรเราฟังกันอยังแล้วทั่วประเทศไทย ก็ทราบกันทั่วถึงแล้วเมืงองเราเรายังไม่ทราบเหลอเป็นงไงคนประเภทนี้นะพิจารณาที่มันสลดสังเวชนะนี่ภาษาธรรมเราพูดอย่างคงไปคงมาไม่เอ็นหน้าเอน็นหลังไปไหนดีบอกว่าดีชั่วบอกว่าชั่วที่แรกก็เข้าใจว่าเขาดีแล้วก็ยกเขาขึ้นเพื่อจะอุ้มชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วกลับทําชาติตรราศาสนาเขาให้ล่มจมต่อหน้าต่อตาของคนตั้งชาตินีไปยังไงพิจารณาที่มันหน้าด้านขนาดไหนไอ้นี่ มันไม่ยอมออกเขาขับไล่มันออกมันก็ไม่ยอมออกไม่งสมัครอะไรอีกเอาเงินไปหาจา้างหาวานเงินแต่ก่อนจะเป็นมงคลเงินของนายกคนนี้เป็นคืนเป็นไฟเผาไหม้ทั่วประเทศชาติบ้านเมืองนะเอาไปย้อนให้คนไหนไหนแล้วเป็นไฟทั้งหมดเงินเหล่านี้เป็นเงินเป็นไฟเขาบ้านเขาเมืองนะเขาชาติศาสนานะเดินพูดโกงเดินของ,งนายกคนนี้ไปแจกที่ไหนเอาไปเถอะ เผาทั้งนั้นล่ะเผาทั้งนั้นล่ะเงินเหล่านี้ไม่เป็นมงคลเงินเหล่านี้เป็นเปลนไฟเผาชาศาสนาพระมหากษัตริย์ได้ยางเป็นที่ที่เดียวไม่สงสัยเลยเงินเราถือว่าเป็นมงคลมาตั้งแต่ดั้งเดิมจะเงินปัจจุบันที่อยู่ในใครเป็นผู้ครอบครองอยู่วลานี่เป็นยักษ์เป็นผีมานี่เลยกลายเป็นไฟไปด้วยกันหมดจะเผากันทั้งชาติบ้านเมืองให้แหลกเหลือเป็นหมดเนี่ยฟังให้ดีมังกรวันนี้เขาจะมาพูดที่นี่หลวงตาพูดจะก่อนเลย ให้ท่านตลาดได้ทราบเอาไว้ว่าเป็นคนประเภทใดอืมโอ้ชาวศาสตรแพร่กันทั้งประเทศเมืองอุดรเราเป็นยังไงอืมพิจารณาทีแล้วก็เมืองอุดรก็เป็นเมืองที่หลวงตาบัว,บวซึ่งเป็นอาจารย์ของนายทักษิณนี่นะอ,อยู่ที่นี่ด้วยได้ฟังอดไม่ได้วันนี้จึงต้องพูดออกมาท่านตลาดได้ทราบทั่วหน้ากันเราพูดอย่างกงไปตกงมาภาษาธรรมไม่เอ็นไม่เอียงผิดบอกว่าผิดถูกบอกว่าถูกอืม ไปฟังกันทั่วหน้ากันนะวันนี้แล้วเป็นยังไงชาวเมืองอุดรเราเป็นยังไงไปฟังเห็นจะปากจะท้องเห็นจะไอ้ลังลายนั่นละ่ะเหยื่อไอ้ลังลายเบ็ดมันอยู่ในไอ้ลังลายนั่นพอใจไหมมันจะเกาะปากให้จมกันทั้งชาตินั่นแหละไอ้ลังลายนี่นะมอที่เขาไปวาดใูเวลานี้เหยื่อล่อปลาให้กินเบ็ดเห็นจะไอ้ลังลายไม่เห็นเบ็ดหมืนที่ แล้วเลือดสาดนะจะาห้บอกนะอเอาเท่านั้นแหละพูดเท่านั้นวันนี้